สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CanonNo.1 นะครับวันนี้พบกับพี่น็อตอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับเข้ามาอยู่ใน map roleplay ใช้ชีวิตในรั้วทหารเรือนั่นเองนะครับวันนี้ก็อยู่กับภารกิจในการเป็นครูฝึกนะครับเข้ากองเรือยุทธการนั่นเองนะครับวันนี้ก็มีน้องๆนะครับ หลายคนเลยนะครับที่เข้ามาฝึกนะฮะในหน่วยของกองเรือยุทธการนะครับเพื่อบรรจุเข้าเป็นกำลังพลของกองเรือนั่นเองนะครับวันนี้พี่น็อตก็ รับหน้าที่นะครับเป็นครูนะครับเป็นครูฝึกครั้งแรกของกองเรือนะครับแล้วก็เป็นรุ่นแรกของกองเรือยุทธการด้วยนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นนักเรียนกองเรือยุทธการรุ่นอัลฟานั่นเองนะครับโอ้โหซึ่งเป็นรุ่นที่1เลยนะครับ วันนี้ก็มีกำลังพลนะครับมาทดสอบร่างกายนะครับโดยครูน็อตนะครับและก็ผู้บัญชาการทหารเรือก็คือพี่ลอยของน้องๆทุกคนนะครับก็ให้ความสำคัญกับการฝึกนี้มากเลยนะครับในวันนี้นะครับก็มีนักเรียนเข้ามาฝึกเยอะแยะเลยนะครับเนื่องจากเราเปิดรับเป็นรุ่นที่1นั่นเองซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้านะครับมาทำงานนะครับเข้ามาอยู่ในหน่วยของกองเรือยุทธการเนี่ยนะครับก็สมัครได้ใน Discord เลยนะครับขอแค่มีดิสนะครับก็จะสามารถเข้ามาในหน่วยนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งมีหลายๆหน่วยเลยนะครับแต่พี่น็อตเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันอยู่ที่หน่วยของกองเรือยุทธการนะครับสังกัดกองเรือทุ่นระเบิดนั่นเองนะโอ้โหก็มาฝึกกันในวันนี้นะครับเป็นการเข้าหน่วยของเรานะครับนี่คือบรรยากาศของการฝึกนั่นเองนะ โดยรูปแบบของการฝึกเข้ากองเรือยุทธการนะครับก็คือการทดสอบร่างกายไม่ว่าจะเป็นการกระโดดตกนะครับกระโดดตบแบบเว้นวรรคนะครับแล้วก็การซิทอัพแล้วก็ดันพื้นนั่นเองนะครับและต่อมาก็คือสถานีของการเล่น obby นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับวอร์มร่างกายอะไรไปนะครับซึ่งก็จะมีการจับเวลาด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้นะก็ถือว่าไม่ยากนะครับเพราะว่า obby ที่ปรับใหม่ตรงนี้นะครับก็มีความง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับเราก็จะให้เล่น obby ตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากผ่านการวอร์มร่างกายโดยการเล่น obby อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือสถานีต่อไปคือการยิงปืนนั่นเองนะครับซึ่งจะมีการยิงปืนเนี่ยเป็นอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ท่า นะครับในแต่ละท่าเนี่ยก็จะยิงกันอยู่ที่ 5 นัดนะครับซึ่งก็จะมาทดสอบยิงปืนกันที่นี่เลยนะครับริมชายหาดนั่นเองนะครับตอนนี้นะ map ก็มีการอัปเดตปรับปรุงนะครับไม่ได้ใช้ map เดิมแล้วนะครับและก็ไม่ได้ใช้ map ที่เป็น map เมื่อตะกี้นี้แล้วนะครับก็เปลี่ยนมาเป็น map ที่แบบใหม่ของใหม่ของใหม่อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะมีชายหาดที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็จะมายิงปืนกันที่นี่นั่นเองนะครับ โดยสิ่งที่น้องๆเห็นอยู่ทางด้านหน้านะครับข้างๆสนามยิงปืนทางด้านซ้ายน้องๆไม่ได้ฝันไปนะครับนั่นคือเรือครับผมเป็นเรือหลวงคลองใหญ่นั่นเองนะครับเป็นเรือฟริเกตในการต่อสู้ทางอากาศทางน้ำนะครับซึ่งผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยเขาก็เสกเอามาให้น้องๆได้ดูกันนะครับซึ่งใครเล่นในแมปของทหารเรือเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ปฏิบัติหน้าที่บนเรือนะครับแล้วก็มีการล่องเรือออกทะเลปฏิบัติภารกิจต่างๆซึ่งหน้าที่หลักของกองเรือยุทธการก็คือการควบคุมเรือการปฏิบัติภารกิจทางเรือนั่นเองนะครับซึ่งเป็นหน่วยที่เรากำลังฝึกอยู่นี้เลยพอฝึกจบปุ๊บก็จะไปปฏิบัติหน้าที่บนเรือนะครับถ้าน้องๆคนไหนสนใจอยากจะเข้านะครับก็เข้ามาได้ในดิสของกองเรือยุทธการนะครับได้เลยนะ โอเคครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราดูเรือยิงปืนอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นด่านทดสอบเกี่ยวกับการกระโดดหอสูง34 ฟุตนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะก็ จะเป็นการทดสอบนะครับเพื่อเข้ากองเรือนั่นแหละนะครับก็เป็นการทดสอบทางทหารนะครับเล่นกิจกรรมต่างๆภายในแมปที่เรามีอยู่นะครับโดยจะเป็นการให้นักเรียนเนี่ยนะครับแต่งกายเป็นหมวกนะครับ เพื่อ safety นะครับแล้วก็ในส่วนของสาย belt ต่างๆนะครับเพื่อที่ทำการกระโดดหอสูงนั่นเองนะครับตรงนี้นะก็จะมากระโดดกันทีละคนเลยนะครับซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยมีความสนุกในการเล่นมากขึ้นนะครับน้องๆก็รู้สึก enjoy พี่น็อตก็ดีใจนะครับผม นั่นคือ roleplay ของเกมทหารมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็คือการได้ปฏิบัติหน้าที่ทางทหารนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นในชีวิตจริงเนี่ยแต่ยังไงน้องๆเนี่ยก็จะได้รับความรู้นะครับลักษณะการจดจำท่าทางต่างๆนะครับแนวทางการปฏิบัตินะครับเพื่อเป็นการฝึกนะพอเราโตขึ้นไปอาจจะไปเป็นทหารจริงๆเนี่ยนะจะได้รู้ว่าอ๋อมันทำประมาณนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เรากระโดดหออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าสู่โหมดของการฝึกภาคทะเลนั่นเองนะครับโอ้โห มันยังไม่จบง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับก็คือจะเป็นการวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปฝึกภาคทะเลโดนวอร์มมาแล้วก็มาโดนวอร์มอีกนะครับโอ้โห เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าน้องๆเนี่ยพี่น็อตก็รู้สึกว่าเขารู้สึกสนุกนะครับแล้วก็ enjoy กับการฝึกมากๆนะครับแล้วก็อยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวกองเรือยุทธการนะครับและใครที่อยากใกล้ชิดกับพี่น็อตอยากจะมาอยู่กับพี่น็อตนะครับและก็อยากจะให้พี่น็อตช่วยเหลือดูแลอะไรนะครับก็มาสมัครได้เข้ามาอยู่ได้ในกองเรือยุทธการนะครับสังกัดกองเรือทุ่นระเบิดนั่นเองโอ้โห นะชื่อเนี่ยมันดูโอ้โหทุ่นระเบิดนะครับมันดูมีอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งเราก็จะมีการฝึกกันทั้งใน map นี้และก็นอก map ด้วยนะครับเป็น community เป็นครอบครัวของพวกเรานะครับก็จะมีการฝึกทางทหารหลากหลายรูปแบบนะครับใครที่เข้ามาอยู่ในหน่วยตรงนี้ก็จะมีเงินเดือนให้กับทุกคนด้วยนะครับไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องไปตกปลาอะไรเยอะแยะนะครับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยมาเข้าเวรอะไรเงี้ยก็จะมีเงินเดือนให้กับน้องๆทุกคนด้วยนั่นเองนะครับ และแล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็ขึ้นมาอยู่บนเรือหลวงคลองใหญ่ นะครับก็คือเราจะมาปฏิบัติในการภารกิจดำน้ำนั่นเองอ้าวพี่น็อตติด <laughs> ติดโอ้โหอ่ะยังไงช่วยเรียกพี่น็อตกลับคืนขึ้นไปหน่อยนะครับก็คือว่าเราจะมาทำภารกิจในการดำน้ำนะครับโดยจะจับเวลาทั้งหมด60 วินาทีนะครับซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยห้ามตกแมปนะครับแล้วก็ห้ามโผล่หัวขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งภารกิจดำน้ำในวันนี้นะครับพวกเราทุกคนเนี่ยก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับเพียงแค่เวลา60 วินาทีเท่านั้นเองนะครับและแล้วเราก็จะเริ่มดำน้ำกันเลยนะครับ สาเหตุที่พี่น็อตมาเล่น map นี้ก็เพราะว่า map นี้มันมีอะไรให้ทำเยอะนะครับแล้วก็มันมีภารกิจมันมีน้ำทะเลมันมีเรืออะไรให้ผู้เล่นได้เล่นหลากหลายรูปแบบนะครับและอีกทั้ง community ภายใน map roleplay ใช้ชีวิตในรั้วทหารเรือเนี่ยเวลาไปเล่นแล้วเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าอยู่ในหน่วยของ map ทหารบกนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวของผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบจัดกิจกรรมอะไรต่างๆให้กับน้องๆเยอะแยะมากมายมันทำให้แบบว่า ใน map เนี่ยมีความ active แล้วก็มี community ที่น่ารัก มีความสนุกภายใน map ด้วยนะครับพี่น็อตก็เลยมาเล่นนะตอนนี้ก็ดำน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเราก็จะพากันว่ายน้ำนะครับเข้าไปยังเกาะนะครับซึ่งเราก็จะต้อง ว่ายกันไปทุกคนนะครับเข้าไปที่เกาะด้วยนะครับเราจะไม่ขึ้นเรือกลับไปแล้วนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งภารกิจของนะครับการฝึกนั่นเองนะ เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้หลังจากที่เราว่ายน้ำนะครับเราก็มาถึงยังท่าเรือเรียบร้อยนะครับแล้วก็เช็คยอดกำลังพลนะครับว่ามีใครจมน้ำนะครับหรือว่ายังไม่มาหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ครบอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับหลักสูตรของการฝึกเข้าเป็นนะครับกำลังพลของกองเรือยุทธการเนี่ยตอนนี้ก็มาถึงจุดสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะครับซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับขอแค่มีใจนะครับแล้วก็อย่าไปเบื่อหน่ายกับการฝึกนะครับมีใจในการเล่นเกมมาพูดคุยกันเนี่ยมันก็จะทำให้เราฝึกผ่านไปได้รวดเร็วก็ฝึกผ่านไปได้ง่ายนะครับวันนี้นะน้องๆก็ทุกคนก็ถือว่าเป็นการจบการศึกษาเดี๋ยวต่อไปก็จะมีการฝึกในช่วงชั้นปีต่างๆนะครับซึ่งก็อาจจะไม่ยากก็จะมีทั้งการเรียนภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติทางทะเลอะไรต่างๆอีกนะครับแต่หลังจากนี้นะครับก็ยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาฝึกและก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับให้กับช่องของพี่น็อตด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ